ผมไม่เละเลย แล้วเคลียร์ของในนี้ เดี๋ยวจะทอดไข่เจียวแล้ว I'm ready go แม่
อุ๊ยทิชชู่เราไปไหนหมดอ่ะ
ไม่อยู่
น่าจะหมดแล้วเปล่านะคะ
มีเขาอยู่ในกล่อง
คาบูจิโกะหลังตีหนึ่งผู้ชายยืนเต็มลานสุดฤทธิ์จริงหรอ
ก็ที่เราไปเมื่อวานนั่นแหละสัส
คือคาบูจิโกะมันคือแหล่งเกย์ปะ
ไม่ใช่มันคือแหล่งเที่ยวตรงชินจูกุ
อ๋อหรอเรายังไม่เคยไปเลยนี่
นี่
ที่เราเดินผ่านวันแรกอ่ะที่มันทะลุกับซอยเกย์อ่ะ
เออ
นั่นแหละ แต่มันน่ากลัวนะมันเป็นโซนยากุซ่าที่คนดำเยอะๆอ่ะ
หรอไม่เอากลัว
ที่ตรงนั้นที่เราแบบอุ๊ยเขามายืนอะไรกันที่บกยืนถือป้ายอ่ะ
อ่า
หรอ
เป็น feel แบบ บาร์ผู้หญิงบาร์ผู้ชาย
อุ้ยน่าไปอยู่นะ
ออกเยอะวะ
กลัวโดนตีอ่ะ
ก็คอนเทนต์ให้แม่ทีหนึ่งได้ปะล่ะเจ็บตัว
แต่คนรีวิวว่า โดนรูดซับอ่ะ
หรอ
โอ้มีจากูอันนี้อ่านมานะไม่รู้ไม่เคยไป
เราไม่มีอะไรขโมย
มันให้นั่งอยู่ตรงนั้นจนกว่าเราจะรูดบัตรซื้ออะไรของมันจนเราเงินหมด
อุ้ยหลอกกล้วยจ้ะ
แม่ไม่ให้ออกจากร้าน
ก็แต่ถ่ายคลิปได้ไหมล่ะเดี๋ยวเราคุยกับเขาเราแบบคุย
เรา คุยกับเขาหรอพี่ขอถ่ายคลิปได้ไหม
เออแบบเราคุยกับเขาตรงๆอ่ะแบบคุยตรงๆเลยอ่ะ
งั้นขอ take วิดีโอได้ไหมล่ะ
เออแบบโอเค I can pay นะ but this is the popular content in my country เลยอ่ะ
แต่ถ้าเจอสถานการณ์จะบอกว่าฉันนี่
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอแบบ
วิดีโอไว้ก่อน
เออคอนเทนต์ป๊อปๆเลยอ่ะ
ถูก
อย่างน้อยก็มีข่าวเนาะโดนปล้น1 ล้าน
เออ
ออกข่าวไลฟ์สดเนาะ
เพื่ออย่างน้อยกลับบ้านไปเอาออกรายการแฉหนึ่งรอบอ่ะตลกตลกเก้ามันเป็นโซดามันจะไม่ระเบิดหรอ
ได้
เนี่ยถั่วบดสูตรนาราแต่ซื้อถั่วไอ้นี่มานะ
ใครซื้อมากะทิซื้อมาเลยมาดัดแปลงก้าวชอบโยนให้อีนาราตลอด
หิมะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยโอ้โห
ทุกอย่างเราต้องทำความสะอาดให้มันน่ากิน
อีก้าวขนาดตอนที่ปารีสที่เขาบอกว่าห้ามไปแหล่งคนดำกูยังไปกับอีตูนเลย
เขาจะปล้นเราเลยเหรอวะ
อันนั้นไม่ปล้นกูเป็น feel แบบ โหหิ้วใส่กูก็โหคืน กูบอกกับอีตูนเลยวันนั้นนะถ้าอย่างน้อยแล้ว
บูลลี่อ่ะ
ถ้าวันนั้นโดน
เหรอ
อย่างน้อยเราโดนตีอ่ะเราต้องถือโทรศัพท์ให้แน่น
คนดำบุรีเหรอ บ้านมันอะเนาะบ้านมันจะทำอะไรก็ได้
ใครทุกคอย I am ready ใช่
I'm ready well ค่ะ
ดัก อยากให้พี่มิกเจอรักแท้บ้างไม่ชอบเจอรักแท้
เขาไม่ชอบเจอรักแท้นะคะไม่ต้องไปสอนเขานะคะ
ทุกวันเนี้ยถามสิ
เขาฝรั่งเขามาตีสี่ตีห้าทุกคืน
ไม่หมายถึงว่าทุกวันเนี้ยหมายถึงว่าเจอใครอ่ะเอาแค่รัก
ไม่ไทยนะ
ไม่ต้องรักแท้อยากใช้ชีวิต
รักแท้มีอยู่จริงปะ
ก็แท้หรือเปล่าไม่รู้ก็รักไปก่อนเอาแค่รักวันนี้เดี๋ยววันไหนเลิกก็เลิก
อืม
คือไม่ได้อยากอยู่กับใครไปตลอดอยู่แล้ว
ต้อง คนเรามีสิทธิ์จะเลือกเว้ย
ทุกวันเนี้ย คนเกิดใหม่น่ารักเยอะแยะเลย
มันไม่เดือดหรอ
ไม่งั้นคนจะชอบไปร้านเหล้าหรอ เพราะเด็กอายุ 20 ปีบริบูรณ์ที่เพิ่งมาเที่ยวร้านเหล้าวันแรกแล้วน่ารักอ่ะมันมีเต็ม มีทุกวัน
เยอะแยะ มีเยอะแยะจ้า
พี่ก้าวไม่ได้รับแขกเลย รอบนี้เพราะว่านารา top form เกิน
อืม ไปส่งนาราอย่างเดียว
จ้าโยนมาให้นาราเลยนะหนูรับจบเอง
เออ
นาราคนเดียวค่ะ
ทำเป็นโยน
นาราคนเดียวจ้าไม่มีใครเลย
นี่ไม่ได้ว่านารานี่ว่าปุยนุ่น
<laughs>
กะทิในญี่ปุ่นกะทิเริ่มแบตเตอรี่ low ละไม่ค่อย top form เท่าน้องปุยนุ่น
ปุยนุ่นเนี่ยคืออันดับหนึ่งนะคะ
ใช่
มันไม่ใช่มะนาว
วันนี้กะทิไปวัด
กะทิต้องไปเติมไอ้นี่ละ energy
กะทิไปเติมอันนี้ก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีดอก อีกะทิเป็นคนไม่ไหว้พระนะแต่ชอบไปวัด
งงวะ
ชุดสวยใช่ไหมจริงๆมันมีร้านในติ๊กนีนะมันเป็นร้านเวียดนามอะแต่มีคนไทยเอามาขาย เนี่ย
สวยนะเว้ย
เป็น warm แต่เป็นโครเซ็ต
เอาละ
มันคือร้านที่พี่ใหม่ชอบใส่ปะ ชื่อร้านอะไรนะ
เอออะไรสักอย่างนึงอะ
ลืมอ่ะ
ที่มันเป็น polka dot เป็นอะไรอะ ชื่อแบรนด์ S อะไรสักอย่างโซอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ว่าของ
เลย
อ๋อแอลโซ
เวียดนาม เออนั่นแหละ
LOTN สวยแล้วนะ
ก็วางอยู่นะ วางให้เราเมื่อกี้
อะไร L อันนั้นแหละที่พี่ก้าวบอกอะสักอย่างหนึ่ง
แอลแฟชั่นวีค
ใส่สบายไหมกางเกงใส่สบายแต่ตรงเนี้ยมันเป็นโคเซ็ตจริงๆอะมันทำให้เอวเล็กกว่านี้ได้เพราะว่ามันเป็นโคเซ็ตแบบ
แต่น่ารักนะเว้ย
เนี่ยแต่เราก็ใส่สบายๆแบบไม่อยากให้มันรัดมากเพราะว่า วันนี้แบบวันเดินเล่น
คือเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่
เราต้องปล่อยใจสนุกสนุกเว้ยเวลาเราใส่
ตอนโชว์กีให้ผู้ดูผู้ว่าไงแต่ผู้หน้างานผู้ชมว่าสวยนะแต่ลงไปร้องไห้อ่ะกูให้เลยอันเนี้ย
เออมันร้องไห้เลยเหรอร้องไห้ทำไม
อืม เอาน้ำมันหมดไปเลยนะอีดอกให้ดีใจใหญ่เลย
เอาน้ำองุ่นให้เหรอ
เออเดี๋ยวเขาดีขอขอบคุณใหญ่
มันกลัวอีนาราน้อยใจเว้ยมันพิมพ์ทรานสเลทมาให้กูบอกว่า ถ้าบอกเขาให้หน่อยว่าถ้าฉันเปิดหนังโป๊อ่ะ
เขาจะ
แบบให้มีอารมณ์อ่ะแล้วทำให้เขาอ่ะฉันโอเคนะ
และนางเหมือนเด็กติด นางติดอ่ะ
อีนาราบอกว่าแม่บอกสิเลยกลับไปเลยกลับไปเลย ชีเซ ชีก็เลยบอกว่างั้นนอนกอด feel แฟนได้ไหมวะอีนะ แบบแค่กอดกอดกับ kiss ได้ไหม
ที่เหมือนเด็กอะรู้ปะ
ร้องไห้เลยกูจะโกหกทำไมล่ะสาบานว่าเรื่องจริง
เรื่องจริงลองให้อีดอกนะคุณหนูคิด
มันร้องไห้จริงๆ กูงงเลยร้องต้องร้องไห้เลยเหรอ
เอาเต้นอะไร
ยัง
ยังอะไรอ่ะ
ไม่กิน ไม่กินมา เดี๋ยวกินแล้วจะหุงประตู
พี่ฮิวโก้ไม่เจอเลยอยู่ในพี่ฮิวโก้เซ็กซี่ขึ้นมาก
พี่เล็กเธอซื้อเส้นเล็กมาอยู่
อาจจะมีแล้วบอก
ช่วงนี้พี่ฮิวโก้เซ็กซี่
ก็อยากให้มันแบบตุ๋นหมูไปก่อน
จะรอก่อน
ปิดทำไมล่ะล้างถ้วยอยู่
อีนาราไม่ได้ทำอะไรแค่นารา no dick no dick แล้วผู้ชาย
No have dick ไงชีบอก
ใช่แบบที่ no dick อ่ะก็เลยแบบร้องไห้
ไปทำอะไร
ทุบกระเทียม
แต่ตอนกูถามบนรถนะบอกว่า you like lady boy you have ever been อ่ะแบบ you แบบนึกออกปะ fuck
ใครกินมาม่าแล้วไม่ทิ้ง
lady boy before อะบอกกูว่า yes too much แสดงว่าชอบกระเทยมีงูเพราะว่า
น้องเบียร์
too much กูก็โอ้สบายใจ
ไข่เจียวก่อนเนาะ
เออไข่เจียว
ไข่เจียวทำผัก
แล้วรถขยะไปแล้วด้วย
เอาไปวางมาได้เลย
ไม่ได้แล้วเก็บไปแล้ว
พอเปิดมา no dick she cry อ่ะ he cry
เก็บอีกทีวันเสาร์
เอาไป
บาร์ไทยที่พี่ไปชื่อร้านว่าอะไรนะมุมปากไปได้เลย
เลิศมุมปากเลิศ
พี่ๆในร้านน่ารักทุกคนดูแลดีค่ะ มาม่าเหนื่อยมากเมื่อคืนมาม่านอนตี 5นาราแล้วก็ร้านสระผมเกาหลีแถวนั้นเยอะมากพรุ่งนี้พี่จะไปสระ
เออหนูจะไปตัดเหมือนกัน พรุ่งนี้เราเที่ยววันสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ใช่
เราต้องกลับตอนเช้าเลยนี่หว่า
ใช่
ไปดิสนีย์แลนด์ด้วยกันก่อนนะนารา
เออรู้แล้ว
ขอวันของพี่บ้าง อุ๊ยนาฬิกาปิด
พี่ก้าคุกนี่ยัง
เผ่านมงูจงเจริญ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่แต่นิวแต่พุซซี่พุสนิวพุซซี่อะคอลเลกชันน่ะก็ทำงานหนักอยู่
กระเทียม
คุณจะมาบอกว่าเออแบบคนยุ่น love แต่งูไม่ได้
มันก็มี
เออกูถามว่า บางคนก็ตอบว่า กูบอกว่าเนี่ย is okay ไหมแบบว่าตรงเนี้ยแบบมีแต่กระเทยนะบางคนก็ตอบว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ตอบว่า I'm a man นะเขาตอบว่า non binary ไปเลยอ่ะ
เออ
เออ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไปเกตนะ
หลากหลายทางเพศได้หมดเกย์กระเทยผู้หญิงผู้ชาย
หลากหลายทางเพศ เขาก็บอกว่า non binary อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
พี่โอเค
แต่ เป็น non binary ที่แบบว่าอีวันสี่คนอ่ะ non binary ที่แบบว่า ฉันมีอะไรกับ คนนี้ได้ที่ไม่ผ่าจีมได้นี่ก็เลยถามว่าแล้วเกย์ผมสั้นอ่ะ ฉันให้เขามีด้วยได้แต่ฉันไม่สามารถมีอะไรกับเขาได้แต่ถ้าเขาอยากอมของฉันนะได้เฮ้ย
มีแบบนี้
Amazing อยากให้ประเทศเรามีแต่คน non binary มันจะได้เจริญ
เขาแจ้งเจตจำนงเลยว่าโอเคถ้าเป็นอันนี้ก็อันนี้ได้อันนู้นได้
เออ โอเค
จะได้ไม่ต้องมานั่งอึกอักอึกอักอึกอัก
จริงเขาพูดอย่างนี้เลย ถ้าเป็นจิ๋มเนี่ยเขาใช้ปากให้ได้แต่ถ้าเป็นดิกเนี่ย
นี่กะเอาผัก
อาจจะยัง
จะทำอะไร
ไม่ใช้ปาก
เอาผักวางไว้ก่อน
เอา
แต่กินปากโซจึ้งไหม
ไม่อุ่นต่อ
เดี๋ยวไข่เจียวก่อนนึงนี่
มาสี่เหม็นสองมาสองเหม็นหนึ่งอะ แต่เมื่อวานมาหนึ่งอะสะอาดเลย เมื่อวานอีนาราเดินไปใกล้ๆทำไงวะ
แล้วดูที่ปอกเนี้ยหมักง่าย
แป๊บนึงเดี๋ยวกว่า
เมื่อวานอีนาราตลกมากเดินไปใกล้ๆแล้วกอดแขนแล้วทำอย่างงี้
ก็ถุงมันเต็มแล้ว
จะเช็คเมลเขาเอาจมูกไปดมเสื้อเขาแล้วแบบสูดจมูกแรง อีคนญี่ปุ่นทำอย่างงี้อ๋ออ๋อแล้วก็ดึงเสื้อตัวเองมาดมแล้วก็ถามอีนาราโอเค
อันก็อัมคือ
อีนั่นก็แหวกว่าตัวเองจะ upstairs เหมือนกันอีดอก
โอ้ สุดท้ายผู้ชายไม่อัพสแตนนะคะ
แต่เมื่อวานฝนตกผู้ชายไม่ upstairs แต่ใคร up ก็เทย เพราะเดินตากฝนกันกลุย
นารามันมีเส้นอ๋ออยู่นี่
ย่านเกย์เป็นไง เธอฉันไม่ได้ว่านะเกย์ที่นี่เขาก็จิก กระเทยนะ เพราะว่าตรงนั้นมีกระเทยคุณแม่ หลายขุยด้วย
คุณแม่ใส่วิกแบบแต่งแดรกอ่ะ
เออคุณแบบแต่งหญิงให้โป๊ะไปเลยอ่ะ คือถ้าแต่งหญิงโป๊ะเนี่ยอันดับหนึ่ง แต่ตรงนี้มันแบบว่า
เขาโคตรจะ open อ่ะ
real girl เนาะพวกเรามัน real girl real lady เนาะนาราเนาะมันก็เลยยังไม่อาจจะชูดเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาชูดเกย์ไปได้เนี่ยจะเป็นแบบ
โอ้
เขาชอบอะไรแฟนตาซีอ่ะ
โป๊ะเลยอะวิกอะรู้เลยว่าวิกอะอีดอกวิกไดโซะอะอันนั้นอะได้วิกไดโซถุงน่องหนาๆ อันนั้นอะชูดเกย์เลิศเลิศเลยอะเกย์ญี่ปุ่นเลิศ
ถุงขยะหายไปไหนหมดมาลอง โอ้ตัวเองโอ้โห
เกย์ญี่ปุ่นรัก ladyboy นะลองมา
นู่นเต็มข้างล่างเลยเปลือกไข่ วางไว้เดี๋ยวเก็บ
เอลี่ไปไหนแต่ตอนเอลี่มาเอลี่ก็ไปโซนเกย์นะญี่ปุ่นอะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ นี่ชอบตรงที่ อย่างโซนเกย์บ้านเราซอย2อะมึงจะไปหาชายแท้ที่นั่นอะไม่มี แต่ชายแท้ที่เนี่ยมันก็เดินมาฝั่งเกย์นะ
ใช่เพราะหนูก็เคยเจอผู้ชายในอีร้านเกย์อะ
แบบมันก็อยากมา
เหมือนเป็นร้านซอยสองเลยอะก็มีผู้อยู่ๆมีผู้ชายกับผู้หญิงจูบกันอยู่ในนั้นอะ
เออผู้ชายผู้หญิงก็มาจูบแบบ เข้าใจปะมันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบพอรู้ว่าเป็นโซนเกย์ผู้ชายก็แบบโอ๊ยไม่ไปอ่ะเข้าใจปะแต่เนี้ยผู้ชายก็อยากมาดู
เออ
drag อยากมาดูโชว์
ก็มีผู้ชายหลุดมาบ้าง
ที่มันแบบเออ
แล้วก็โดนเกย์ ร่วมด้วยร่วมจอย
แต่เกย์เล่นด้วยเอานะ กูบอกแล้วมันแฟนตาซี
โคตรเลิศ
ถ้ามึงอยากอยู่ในโลกของซีรีส์วายอ่ะตรงนี้เลย แต่ถ้าจะดูว่าใครคือเกย์ใครคือผู้ชายอ่ะ ผู้ชายจะแต่งตัวยูนิฟอร์มที่เรารู้ว่าผู้ชายแต่เกย์เนี่ยแต่งตัวเนี้ยบดีสะอาดเกย์คือแบบเกย์ญี่ปุ่นคือ
เกหอม
เลิศอะเกย์ญี่ปุ่น
ก็เหมือนบ้านเราปะเกย์อะ
เออไม่รู้ว่าเขาแต่งตัวดีเขาจะมีความแบบดูเกาหลีอะ แต่ถ้าผู้ชายแต่งตัวมันก็จะแต่งตัวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่เป็นแบบหลาย layer เท่ๆหน่อย แต่ก็ดูดี คือโซนนั้นมันเป็นโซนแบบ ดูดีอะ นาราทำก๋วยเตี๋ยว
แอนนี่ดีนะ ไมบูซอนอะ
ฉัน
เอาอะไร
ขอโซนได้ไหมไม่รู้จักเลยพี่ก้าวพาไปหมดเลย
ซื้อกลับไปใช้ที่ไทยปะ
ผู้ชายเขาชอบกินงูหรือเปล่าเขา ก็ถามเขาตรงๆนะบางคนเขาก็ไม่กินนะแต่เขาบอกว่าได้อะแบบหมายถึงว่า
มีได้ได้หมดอะ แต่ไม่ทำให้อะไร
เออเขาก็จะพูดตรงๆว่าเขาไม่ทำนะแต่เขาสามารถมีอะไรกับเราได้อะไรเงี้ยเวลาถามแบบ ถ้าคนนี้มีงูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขามีอะไรด้วยข้างหลังได้อย่างเดียวได้ไหมอะไรเงี้ย แบบเขาสามารถ เลียตรงนี้ได้นะเขาก็จะชี้เลย
เอาเยอะไหมกระเทียม
พอแล้ว
ไม่ออกแล้วเหนื่อยอ่ะ
จะเอาอะไร
ขอจานไปหนึ่งแม่ แต่ยอมแล้วว่าเฉลิมศรีมีจริง
กูให้กะทินะเว้ยห้องน้ำอ่ะเวลาเราอาบน้ำเราไม่บอกห้องน้ำเล็กอ่ะ
จบ
อีกะทิเข้าไปกับผู้ชาย3 คนรวมตัวเองเป็น4อ่ะ
เสิร์ฟไข่ดาว
ให้ผู้ชายลุมอาบน้ำถูตัวให้กูให้เลยอ่ะ
โอ้พิซซ่าปูอัดไข่ดาว
ไม่ตกค่ะตกแค่ฝน ไม่ออกแล้วเหนื่อย ฉันไม่ได้เป็นคนเห็นฉันจะมารีวิวได้ยังไง ฉันเห็นแต่ของกะทิ ให้กูรีวิวของอีกะทิไหมล่ะ
ฉันว่าอันเนี้ยไฟมันเบา นี่ นี่เล็กอย่างนี้
ออนเซ็นยังแม่ไม่รู้ไม่ได้ไปปกติออนเซ็นเขาจะเป็นแบบพวกแบบหัวโปกเขาจะไปกันไงฉันไม่เคยไป
โอ้ยอย่าไปอาบน้ำพุร้อนบ้างว่ะ
คืออย่างเนี้ยถ้าอาบน้ำพุร้อนอะอย่างนารามันเข้าห้องผู้หญิงรวมได้ไงเข้าใจปะเพราะมันแปลงเพศหมดแล้วมันก็จะต้องอยู่กับผู้หญิงอย่างอีพวกเกย์มันก็จะไปอาบของมันไงเข้าใจปะแล้วกูอะอยู่ในประเภทอะไร กูต้องไปอาบกับใคร
กลับมาจัดฟอร์ยูอ่ะ
อุตุ้ย
เอีย
ทุกคนไปกดแชร์นี้เยอะๆป่ะ อิ่มประชาเต้นเปิดตัวแฟนอะ
แฟนในอิ่มมันน่ารักเนาะ
อุ๊ย
จ้า
สะสมกันอะ
ฟังเพลงจินตลาให้ฟังหน่อย พอค่อยเปลี่ยนไปอ่ะ
ยังไม่ได้ส่งเลยรีบเล่นก่อน
กลับมาแล้ว
ช้อนหายไปไหนหมดอ่ะ
ถ่าย YouTube ข้าวหุงยังนะ
ถ่ายคลิปกันพี่สาว
มาสิขอเดี๋ยวขอถ่ายคลิปรีวิวสิ่งนี้ก่อนนะคะเอามากินที่ดิสปักตะกร้านะคะ ชื่อน้ำพริกอะไรซาซี
สะสีน้ำพริกหมูผัดอร่อยมาก
น้ำพริกหมูผัดนะคะ ฝากไปกดตะกร้าด้วยนะจ๊ะขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน
ไม่เอาอันแข็ง
ฉันยังไม่ได้ทำงานเลยมาถึงเนี้ย ทำงานให้อีนาราคนเดียว
ไอก็ยีนาลา
เอาเสื้อ